มันอยู่ใกล้บ้านเรา มากๆเลยนะคะ พี่น้องชาว สะบ้าย้อยนะคะ เห็นเขาบอกว่า สวยมากนะคะ สวยมากในอำเภอสะบ้าย้อยเลยนะคะ ต้องไปดูกัน
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพบกับช่อง Doo Yang นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาไปเที่ยวนะคะ ไปที่แหล่งท่องเที่ยวของสะบ้าย้อยนะคะ ก็จะเป็นแหล่งธรรมชาตินั่นก็คือน้ำตกแกแดะนะคะ ก็น้ำตกแกแดะเนี่ยจะอยู่ที่ตำบลธารคีรีนะคะอำเภอสะบ้าย้อย จังหวัดสงขลานะคะ เราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ แล้วก็ไปติดตามกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง สนุกแค่ไหน และสวยงามแค่ไหนเจอกันค่ะ
นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศทางเข้านะคะ สวยงามมากเลยนี่ คุ้มนะคะ <laughs> คุ้ม
กับเส้นทางที่เรามาจ้า นี่ นี่นะคะสวย อยากเล่นน้ำ สวยมากเลยนะคะ
มันอยู่ใกล้บ้านเรา มากๆเลยนะคะ พี่น้องชาว สะบ้าย้อยนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสควรที่จะมานั่งสัมผัสดูนะคะ ทางเข้าอาจจะแบบไกลหน่อยนะคะ แต่ไม่ไกลมากนะโอ้ทุกคนน่าจะผ่านมาได้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเด็กแก๊งพวกเรากันก่อนนะจ๊ะ
นี่ก็จะเป็นสมาชิกนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นชั้นแรกมั้ง นี่นะคะ อากาศเย็นมาก คนไม่ค่อยมีนะคะ เด็กๆเล่นกัน น้ำใสเวอร์นะจ๊ะ ลงมานี่ บ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
คือไม่แบบว่าจะบอกว่าบ้านเราอ่ะมีดีเยอะมากนะคะ อันนี้คือแบบ น้ำตกแกแดดนะคะ คือ ต้องบอกก่อนว่าขึ้นมาบนนี้จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะ
มีสัญญาณโทรศัพท์นะ
อันนี้ต้อง บอกให้ทุกคนรู้ก่อนนะคะ ก็เวลามานะคะ มาจากทางบ้านวังโอนะคะ แล้วก็วิ่งตรงมานะคะ พอวิ่งตรงมาเนี่ย แล้วก็เราก็จะเห็นบ้านจะแหนนะคะ เข้าตรงสามแยกจะแหนนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเดินไปชั้นสูงสุดของน้ำตกแกแดดนะคะ เห็นเขาบอกว่า สวยมากนะคะ สวยมากในอำเภอสะบ้าย้อยเลยนะคะ ต้องไปดูกันนะคะ
นี่คือไกด์ของเราครับผม backpack พเนจรค่ะหันมาหน่อยจ้า โอเคนะคะ
โอเคนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมนะคะ สวยมากใช่ไหมคะ ก็นี่แหละค่ะ นี่ก็คือเป็นน้ำตกแกแดดนะคะ ก็อยู่ที่อำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลานะคะ เส้นทางก็ รถยนต์นะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็สามสะดวกไปนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไปแล้วนะคะ ก็ช่วยรักษาความสะอาดด้วยเนาะ ก็ฝากช่องด้วยก็แล้วกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยังด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยังทำคลิปต่อไปนะ จะทำเรื่อยๆนะคะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอสะบ้าย้อยนะคะ ที่ ที่มีอยู่นะคะ ก็จะไปทุกที่เลยนะคะ ถ้ามีใครจะแนะนำที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ